สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะคันข้างหลังนี้เลย เป็นในส่วนของ TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2018 นะคะ เลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากๆเลย เพียง 40,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ TOYOTA ALTIS ไมล์น้อยปีใหม่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยสำหรับคันด้านหลังนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 515,000 บาทเท่านั้นเอง ค่างวดในการผ่อนนะคะ บอกเลยเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวนะคะ ชมรอบคันของคันนี้กันเลย ไปกัน สำหรับคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินปี 18 นะคะ Minor Change ตั้งแต่ปี 2017 เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันของคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับกรอบรอบดวงไฟนะคะ เป็นโครเมียมคาดการหล่อๆแบบนี้เลยนะ กระจังหน้านะคะก็เป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ของ Toyota นะคะอยู่ตรงกลาง เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลย ถัดมานะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ 7กไก่สบริสี4426 นะคะ ป้ายนี้เลยนะ เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ป้ายแท้ป้ายเดิมแน่นอน ตัวรถต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะ จะยังไม่ได้ปรับสภาพหรือยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เลยนะคะ เข้ามาโฉมแบบนี้สีเดิมแบบนี้เลย สภาพตัวรถนะคะ เดิมๆแบบที่ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเลยตัวยางนะคะ ลูกค้าได้ยางของดันลอปนะคะ ปี 2018 สัปดาห์ที่ 31 สำหรับตัวแม็กนะคะ ก็น็อต5รูแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือชำรุดเลย ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะมีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็น โลโก้ของ Duo VVTi นะคะ ติดให้ด้านข้างของตัวรถ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ที่ได้ติดมาเรียบร้อยเลย คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องนะคะ เป็น Engine Start ด้วยนะ ถัดมา คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว ปลดล็อกล็อกรถให้นะคะ อัตโนมือเลยนะคะสำหรับลงรถนะคะ เลื่อนสไลด์ขีด 2 ขีดตรงนี้นะ รถก็จะล็อกได้นะคะ แล้วก็สามารถ ปลดล็อกได้เลยนะคะ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้เรานะ ถัดมานะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกนะ เดิมแท้จากโรงงานต้องมีโลโก้นะคะ ของ Toyota แบบนี้เลย เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้แบบนี้นะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูตัวยางเส้นที่ 2 นะคะ ลูกค้าได้ยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ เป็นปีที่ 2018 สัปดาห์ที่ 31 ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อต 5 รูเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือ บุบเบี้ยวแน่นอน ถัดมาเลย ไฟท้ายด้านหลังของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟท้ายของคันนี้ก็ยังเป็นโฉมเดิมอยู่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G แบบนี้เลย โลโก้นะคะ โครเมียมด้านหลังนะคะ ของ Toyota ก็อยู่ด้านหลังให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะ ป้ายทะเบียนนะคะ ตรงกันไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวแน่นอน ตัวกระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้ของ Toyota ตัวหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูกันจะๆเลยนะคะ เพราะว่าเอิญก็ไม่ปกปิดนะ ตรงไหนเป็นรอยก็แจ้งเป็นรอยนะคะ แต่ว่าก็สามารถแก้ไขให้กับลูกค้าได้ ตัวนี้นะคะ ถัดมาตัวแม็กตัวที่ 3 นะคะ ตัวน็อต5รูเช่นเดียวกัน ตัวแม็กไม่มีชำรุด ไม่มีเบี้ยว ไม่มีบุบ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ เพื่อการันตีว่าไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ตัวปียางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ สัปดาห์เดียวกันนะคะ สัปดาห์ที่ 31 ปี 2018 นะคะ ดอกยางก็ยังหนาๆ แน่น ๆ แบบนี้เลย กระจกนะคะ เดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ให้ลูกค้ากันเห็นแบบจะๆเลยนะคะว่า เดิมจริง ๆ นะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าฟิล์มคร่าวๆน่าจะประมาณ 60 ความหนาของฟิล์มน่าจะเป็น 60 นะคะคร่าวๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการขีดข่วน ในส่วนของยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกัน สัปดาห์เดียวกันนะคะ 31 ปี 18 นะคะ ตัวแม็กไม่มีแม็กชำรุดไม่มีร่องรอยการขีดข่วนไม่มีบุบเช่นเดียวกัน ตัวน็อต5รูนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน จุดที่เราต้องแจ้งเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นแล้ว ตรงนี้อาจจะต้องเก็บสีให้กับลูกค้านะ ที่เป็นร่องรอยการขีดข่วนแบบนี้ค่ะ ก็คือมันอาจจะเป็นรอยในส่วนของตัวฟุตบาท แต่ว่าไม่ได้เป็นร่องรอยของการชนหนักมาอย่างแน่นอน ให้ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ว่าอาจจะมีร่องรอยในการที่ ต้องเก็บสีให้กับลูกค้าก่อนนะ แต่ว่ารับประกันนะคะ การันตีเช็คศูนย์ได้หมดเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอน การันตีให้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเจอ หรือเอาไปเช็คว่าคันนี้เคยเดินโดนชนหนักมา ทางบริษัทรับซื้อคืนนะคะ พาไปดูนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันเลยไปกัน พามาดูนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ฝั่งแรกก่อนเลยในส่วนของประตูนะคะ สีประตูนะคะก็จะเป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ ที่จะเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้ภายในรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว กระจกบานเลื่อนเป็นออโต้คนขับนะคะ ฝั่งอื่นก็กดได้เช่นเดียวกัน มีที่ใส่แก้วน้ำวางของให้กับลูกค้าด้านข้างของตัวรถเลยนะ ถัดมานะคะคันนี้เป็นตัว Engine Start นะคะ เป็นรีโมทนะ มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าด้วย ปรับอัตโนมัติด้วย ช่องแอร์นะคะ ตัดสีเบจตัดสีดำแบบนี้เลย ตัวแอร์นะคะเขาจะเปลี่ยนโฉมนะคะ อันนี้เป็นทรงกลมแล้วนะสำหรับ Minor Change 17 18 ขึ้นไปนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ เปลี่ยนช่องเพิ่มเสียงได้เลยค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอย ชำรุดหรือว่ารอยกาวอะไรติดเลยนะ ให้ลูกค้าเห็นกันจะๆเลย วิทยุนะคะ เดิมแท้จากโรงงานต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของร่องรอยนะคะอาจจะมีร่องรอยเกี่ยวกับกาว แต่ว่าสามารถที่จะแก้ไขให้ลูกค้าได้นะคะ เช่นตรงนี้นะ ตัวช่องแอร์นะคะ ก็มาพร้อมกับแอร์หมุนนะคะ อันนี้เป็นแอร์หมุนปรับองศาแอร์ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ คอนโซลตรงกลาง เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได อันนี้รีโมทรถนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มาพร้อมกับเบรกมือนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วให้นะคะสองฝั่งคอนโซลตรงกลางก็จะมีที่อิงไหล่ให้ แต่ว่าตัวเบาะนะคะ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าต้องเอาไปหุ้มให้ลูกค้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่ จะเอารถมาตั้งขายนะ มาพร้อมกับตัวที่ส่องแผนที่นะคะ เป็นไฟส่องแผนที่ไฟติดทุกดวง ไม่มีชำรุดตัวนี้ก็ยังมีถุงหุ้มมาให้กับลูกค้าอยู่เลย กระจกไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ มีไฟให้นะคะทั้งสองฝั่งเลย คันนี้ดูกริบที่สุดแล้วดูใหม่ที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ล็อตที่เข้ามานะคะ สติกเกอร์ก็ยังติดให้อยู่ครบเลยนะ และแถมคันนี้ก็ยังว่างๆแล้วลูกค้ามาจับมาจองกันอยู่นะคะกำมะหยี่ภายในบนรถนะ ก็ไม่มีร่องรอยการชำรุดอะไรเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเขียน เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวคู่มือนะคะ รับประกันแล้วก็สำเนารถนะคะ ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูนะคะ เผื่อลูกค้าจะไม่เชื่อว่าคันนี้ไมล์น้อยจริงๆ ไม่มีการสั่นอะไรเลยนะคะ กดทีเดียวก็ติดเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมไม่เคยตัดแต่งหรือตัดต่อตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้น เลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆด้วยนะคะ เลขไมล์เพียง 40,704 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ให้ลูกค้าดูเลยนะว่าสภาพของคันนี้นะคะ ใหม่กริบมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ที่นั่งด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้คอนโซลตรงกลางด้านหลังนะคะ บอดี้ด้านหลังบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.6G เป็นตัวท็อปด้วยนะคะสำหรับปี 2018 คันนี้เลย บอกเลยว่าโครงสร้างทุกอย่างก็เดิมๆนะคะ ตรงไหนที่สกปรกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเอิญจะทำความสะอาดให้ก่อนที่จะเอารถมาตั้งขายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ด้านหลังนะคะก็สามารถกด มีในส่วนของตัวกดเปิดด้านหลังให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายไม่มีน็อตหลวมไม่มีน็อตขยับอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะใดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยกิ๊บแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อการันตีว่าไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอนกำมะหยี่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะคะ ทุกอย่างเตรียมรถก่อนขายอย่างแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงรถนะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายแน่นอน ให้ลูกค้าชมนะคะคันนี้มียางอะไหล่ให้นะคะจากเจ้าของคนเดิมเป็นยางดันลอปเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวแม่แรงนะคะถุงเครื่องมือนะทุกอย่างให้กับลูกค้าอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คของด้านหลังนะคะก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ห้องสีก็ห้องสีแบบเดิมๆเลยนะคะให้ลูกค้าเห็นกันแบบจังๆไปเลย เดี๋ยวไปชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันไปเลยพาลูกค้ามาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เอิญกำลังสตาร์ทรถอยู่นะเสียงของห้องเครื่องคันนี้คือเบามากๆนะคะเพราะว่าเอิญเปิดแอร์อยู่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวเอิญจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยตัวน็อตไม่มีน็อตหายไม่มีน็อตหลวมไม่มีน็อตขยับนะคะฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์ทุกอย่างก็ไม่มีรอยงัดแงะใดๆเลยค่ะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายไม่มีน็อตขยับเลยนะคะให้ลูกค้าเห็นกันจ่าๆแบบนี้เลยนะตัวรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเห็นตอนที่ปรับสภาพแล้วนะคะติดต่อหาเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเห็นก่อนปรับสภาพนะคะเอิญคิดว่ารถน่าจะไม่อยู่แล้วก็คืออาจจะมีเซลล์นะคะขายเรียบร้อยแต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้คันนี้จริงๆนะแนะนำให้จองกับเอิญไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยนัดมาดูรถกันอีกทีนึง สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้นะคะอยากจะออกรถคันนี้นะคะติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะอยากจะมาจับมาจองมาดูรถตัวจริงนะคะบริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีเข้ามาชมตัวรถจริงกันก่อนได้นะคะมา test ขับก่อนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมนะคะลูกค้ามีเครดิตผ่อนสินเชื่อ 12 เดือนขึ้นไปนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ตรวจสอบอาชีพลูกค้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการขายของนะคะก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันของเอิญนะคะติดเครดิตติดบูโรก็ออกได้นะแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ปิดบังข้อมูลนะคะก็เอิญหาไฟแนนซ์ที่สามารถพาลูกค้านะคะไปได้เหมือนกันเลยกับทางเดียวกันกับเอิญนะได้รถแน่นอนรับประกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะไว้เจอกันคลิปถัดไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ